ภาษาไทยอ่ะเกี่ยวกับคุณครูต้นทางนะคะ
คุณครูและนักเรียนที่อยู่ปลายทางที่น่ารักทุกคนนะคะ สำหรับชั่วโมงนี้เราก็พลังนะคะมีพลังเช่นหัวเราะ
เดี๋ยวคะเดี๋ยวเราจะหัวเราะเป็นสระโอนะ
แบบนี้นะคะให้มีพลังเสียงบริหารปอดค่ะนะคะเพราะว่าเราจะได้มีร่างกายที่แข็งแรงนะคะดังนั้นหัวเราะครั้งแรกจะหัวเราะเป็นสระโอ
อ่าเดี๋ยวเราจะหัวเราะเป็นสระโอ
ก่อนที่แสดงท่าทางถามผู้การก่อนสระโอเขียนยังไงคะผู้การ
อ่าสระโอเขียนไงเขียนในอากาศสิลูก
ก็ เขียนขึ้นไปข้างบนครับ
เขียนยังไงเอ่ยหัวก่อนขึ้นมา
อ่าขึ้นไปข้างบนถ้าขึ้นไปข้างบนแน่นอนท่าทางของครูอิง
แล้วก็ เออสระโอเห็นไหมคะสระโอ
ก็จะ ขึ้นไปแบบนี้แล้วก็เป็นรูปหัวใจค่ะครูการไหนลองทำสิคะ
นะ อ่าเดี๋ยวเราจะทำสระโอเป็นรูปหัวใจ
อ่าแล้วเราก็จะร้องเพลงว่าหัวเราะเป็นสระโอพร้อมกับทำท่ารูปหัวใจนะคะอ่า
อ่า เห็นไหมคะหัวเราะห้าสี่อ่ะ อ่าหัวเราะเป็นสระโอรูปหัวใจนะคะพร้อมกัน
กันค่ะ อืมอ่านะคะนอกจากเป็นรูปหัวใจสระโอแล้วครูการขาเอามาค้างไว้ค่ะเป็นรูปหัวใจอ่าแล้ว
อ่า อ่าเดี๋ยวก็จะมีสระอะไรคะ สระ
คุณครูจะร้องสระอา
อา สระอาเห็นไหมคะสระอา
สระอาครูการคิดว่าทำไงคะ
ก็จะต้องลากลงข้างๆนี้
เขียนสระอาสิสระอาในอากาศ
ใช่ เพราะสระอาเราเขียนลากข้างใช่ไหมคะสระโอเราเขียนขึ้นไปเพราะสระอาเราเขียนลากข้างแต่เพื่อความสวยงามเราก็ทำเป็นรูปหัวใจแล้วก็ลงมาสองข้างอยู่ในท่าสมาธินะคะเราจะได้มีสมาธิในการเรียนรู้อ่ะลองใหม่ค่ะหัวเราะเป็นสระโอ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 หัวเราะเป็นสระอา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 แบบนี้นะคะเอามาอีกครั้งค่ะปรบมือห้าครั้งเรามาทำท่าทางพร้อมๆกันอีกครั้งหนึ่งค่ะหนึ่งสองสามปรบมือห้าครั้ง
เออยาวเห็นไหมคะเดี๋ยวเราจะหัวเราะเป็นสระโอกับสระ อา อ่ะ หนึ่งสอง โอโออ่ะทำรูปหัวใจค่ะ อ่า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 ลงมา เอาลงดัง
ปรบมือห้าครั้ง ให้ดังกว่านี้ หัวเราะห้าทีค่ะค่ะค่ะหัวเราะห้าทีค่ะค่ะค่ะหัวเราะเป็นสระโอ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 หัวเราะเป็นสระอาอา หัวเราะเป็นสระไอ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 หัวเราะเป็นสระไอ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 หัวเราะเป็นสระอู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 หนูหนูและครูกันพร้อมจะเรียนหรือยัง
ๆพร้อมยังคะ
พร้อมแล้วครับ
โอเค
อ่าพร้อมแล้วอ่าปรบมือให้ตัวเองค่ะ
ปรบมือให้ตัวเองค่ะเยี่ยมมาก